แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพย์ญาณ วันจันทร์ตอนนี้กลายเป็นว่าวันจันทร์บริวารริเริ่มผู้อยู่ใต้อำนาจลูกน้องหรือลูกหลานบริวารวงญาติเริ่มก่อเริ่มตั้งหรือต้องปรุงแต่งบุตรบริวารต้องเหนื่อยนะบริวารจนถึงลูกน้องดื้อหรือปรุงแต่งและยากที่จะเข้าใจยากหมายถึงลูกน้องอะเอามาปรุงแต่งถามว่าเขาเข้าใจยากอะไม่ใช่บื้อนะแต่เขาเข้าใจในวัตถุประสงค์เรายากอดทนผ่านไปได้เพราะฉะนั้นป้าบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยบริวารหรือบุตรบริวารเนี่ยริเริ่มบุตรมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเรียนใหม่ปรุงแต่งใหม่ในการดีนะลูกนะหมายถึงถ้าบุตรเนี่ยอาจจะไปโรงเรียนใหม่ย้ายโรงเรียนใหม่อะไรที่มันไปเริ่มไปก่อนนะลูกนะแต่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยโชคลาภยังต้องเหนื่อยถึงจะได้การเงินก็ต้องเหนื่อยถึงจะได้แล้วต้องจ่ายมีจ่ายล่วงหน้าความรักมีคนเมตตาหัวหน้าหรือผู้อาวุโสเมตตาจนถึงเจ้าชู้อันนี้อันเดิมพูดอันเดิมของเดือนที่แล้วนะลูกนะยังอยู่ณเกณฑ์นี้อยู่คู่ครองคนรักรักมากขึ้นและส่งเสริมคอยหนุนให้โตดีละแต่ต้องระวังการเจ้าชู้ทั้งเราและเขา ถ้าใครมีคู่ครองอย่างที่ป้าพูดว่าจะหนุนและส่งเสริมไปในทางที่ดีนะศัตรูคือการเงินการใช้จ่ายที่ยังจับทางไม่ได้ศัตรูคือการเงินคือการจับทางการใช้จ่ายไม่ได้หรือเอาไปลงทุนยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ไงลูกหมายถึงหนูต้องจับทางให้ได้ให้มั่นคงก่อนถึงจะใช้จ่ายถึงจะลงทุนนะคะคำว่าจับทางไม่ได้หมายถึงคุณยังมองทางไม่ชัดไม่กระจ่างแล้วหนูไปลงทุนมันก็จะจับทางไม่ได้นะลูกนะคือศัตรูโรคภัยเนื้องอกเห็นได้ชัดมดลูกเต้านมไซนัสเพราะฉะนั้นที่ป้าพูดมานี่เนื้องอกเห็นได้ชัดคือมดลูกเนื้องอกในมดลูกได้เต้านมเนื้องอกได้ไซนัสงอกไหมไซนัสเป็นเนื้องอกไหมไซนัสเป็นโพรงเป็นงอกอะไรขึ้นมานะลูกอ่ะไซนัสได้นะอุบัติเหตุการลื่นหกล้มจมน้ำได้นะทั้งเราและบริวารให้ระวังเรื่องน้ำทางน้ำอยู่วงญาติคงเดิมมีสิทธิ์ที่จะรบกวนญาตินะพึ่งญาติ 100% มากกว่าญาติจะพึ่งเราแต่ก่อนน่ะป้าจะดูว่าคนวันจันทร์เนี่ยญาติพึ่งได้เอาญาติมาปรุงแต่งทำงานกับญาติแต่ตอนเนี้ยวงญาติคงเดิมเหมือนเราจะปรุงแต่งด้วยเรามีสิทธิ์ที่จะรบกวนญาติพึ่งญาติเปอร์เซ็นต์มากกว่าญาติพึ่งเราอันนี้เข้าใจไหมคือตอนเนี้ยเรามาพึ่งญาติไม่ใช่ญาติพึ่งเราละกลายเป็นว่าเรามาอยู่กับญาติพึ่งญาติแล้วนะช่วงนี้ชัดๆเลยนะลูกนะยังรักสวยรักงามอยู่นะคนวันจันทร์การงานมีงานเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่ใหญ่ก็จะเป็นงานรักสวยรักงามตัวเองก็ยังรักสวยรักงามเพราะฉะนั้นคำว่าที่ว่าป้าดาวไว้ว่าเป็นการเงินเนี่ยถ้ารักสวยรักงามก็เอาแต่พอดีอย่าเอาเงินไปลงนะเพราะเรายังต้องมีรายจ่ายอย่าไปแต่งตัวจนเวอร์หรือไปทำอะไรจนเวอร์จนขาดมือหรือเงินขาดในการใช้จ่ายนะลูกนะเพราะเป็นคนรักสวยรักงามมาแล้วชายหญิงมีการปรุงแต่งปรับปรุงอบรมบริวารเริ่มก่อเริ่มก่อริเริ่มหมายถึงทั้งหญิงทั้งชายมีเกณฑ์ปรับปรุงเริ่มก่อเริ่มเหมือนบริวารเหมือนลูกจะไปเรียนที่ใหม่จะอะไรที่ใหม่ ได้หมดทั้งหญิงและชายไม่ได้ต่างกันเลขดี769ไม่ดีคือ1กับ3วันดีพุธจันทร์อาทิตย์พฤหัสไม่ดีคือศุกร์กับเสาร์ไม่ได้แยกว่าคืออะไรแค่นั้นเองสีสวยกลางๆไม่ได้โดดเด่นกลางๆนี่3วันแล้วนะกลางๆควรบูชาพระทำบุญตักบาตรสวดมนต์เท่านั้นเองบูชาพระทำบุญตักบาตรไม่ได้มีอะไรมากมายที่จะต้องทำบุญตักบาตรได้ทั้งนั้นป้าก็บอกว่าในการตักบาตรเนี่ยสวดมนต์ได้ถ้าไม่มีเขาเรียกไม่มีโอกาสที่จะไปตักบาตรก็สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเรื่องง่ายๆลูกอันนี้ถ้าเวลาเราไปตักบาตรเนี่ยเงินบาทหนึ่งอ่ะสามารถขอได้ล้านหนึ่งอ่ะทำบุญได้ล้านหนึ่งอ่ะเราไปเป็นส่วนน้อยแต่ใจเราใหญ่อ่ะลูกมันได้นะลูกนะโอเควันจันทร์จบแค่นี้มีคำถามมี อะไรสงสัยไหมลูก